ผมอยากจะรีวิวฝากไว้เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะก่อนจะขายเครื่องนี้ ถ้าเกิดใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ พิจารณาตัดสินใจเอา iPhone สิบเอ็ด ไว้ในใจก่อน ถ้า สิบสอง กับ สิบสาม ยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ คุณภาพทุกอย่างพร้อมไม่ว่าจะเป็นกล้องเสียงลำโพง แบตเตอรี่ทนทานนะครับ ผมว่า iPhone สิบเอ็ด ยังอยู่ในใจนะครับ ยังน่าครองใจอยู่กับทุกคนนะครับ แล้วก็ใช้ทนใช้นานจริงๆครับ ผมจะมา recap ให้ฟังว่าหลังจากที่ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด มาทั้งหมด สอง ปีกว่านะ ผมกำลังจะขายเครื่องนี้แล้ว ผมก็มาสรุปรวมสิ่งดีๆ และน่าสนใจมาให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อ iPhone สิบเอ็ด มาให้ฟังกันนะครับ iPhone สิบเอ็ด ที่ผมได้มาเนี่ย คือเครื่องมือหนึ่งนะครับ ผมผ่อนกับทางศูนย์ เอ เอส มานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องติดสัญญา แต่ว่าตอนนี้ใช้ครบสัญญาหมดแล้วนะครับ ก็เครื่องปลอดโปร่งแล้ว แล้วที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือผมอะ restore เครื่องเองนะครับ เพื่อที่จะไปขายต่อ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อยอะครับ ทีนี้การ recap ในครั้งนี้ข้อดีของ iPhone ทั้งหมดที่ผมจะมาเล่าให้ฟังมีดังต่อไปนี้ครับ เอาเรื่องแรกที่ทุกคนน่าจะเคยเจอนะครับ ก็คือเรื่องการถ่ายภาพการถ่ายรูปนะครับ ผมใช้ iPhone นะครับสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอ เพื่อที่จะทำยูทูบเบอร์เพื่อจะทำ TikToker ของตัวเอง แล้วก็ใช้งานของตัวเองในเรื่องของด้าน production นะครับ เพราะว่าผมอยู่สายวงการบันเทิง จะมีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ มีการอัดเสียง ถือว่าดีมากๆนะครับ อยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่แสงน้อยก็อาจจะ grain เยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะมี noise ในภาพเยอะหน่อยนะครับ เคยเอา iPhone สิบเอ็ด เนี้ยไปเทียบกันกับตอน iPhone สิบสาม นะครับ ผมเคยทำรีวิวเอาไว้ พอเรากดไปที่ไฟล์ โฟร์ เค เหมือนกันเนี่ย การถ่ายภาพ ผมเอามือถือที่ช็อปครับถ่ายแล้วก็เหมือน AirDrop มาใส่เครื่องนี้นะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ว่าหลังจากถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้วเนี่ยภาพเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าแทบจะไม่ต้องซื้อเครื่อง iPhone สิบสาม เลย เพราะ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยเทียบชั้น iPhone สิบสาม ในการถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายภาพยังได้อยู่ครับ แต่แต่นะครับ iPhone สิบสาม เนี่ยด้วยสเปคคุณภาพของเขาเนี่ยยังสูงมากกว่าอยู่แล้ว ยังไงคุณภาพเสียง ยังไงคุณภาพของการโฟกัสต่างๆอ่ะดีกว่าสวยกว่านะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณยังไม่มีงบพอนะครับที่จะซื้อ iPhone สิบสาม เงินยังไม่เยอะเนี่ยใช้ iPhone สิบเอ็ด ก่อนได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ iPhone สิบสาม เนี่ยคุณภาพของภาพคุณภาพของวิดีโออ่ะยังไงตามมาด้วยคุณภาพที่ดีกว่า iPhone สิบเอ็ด ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ ก็ยังพอใช้ได้นะครับ อันเนี้ยมันยังพอใช้ได้อยู่ เพียงแต่ปรับสีหรือว่าเล่นลูกเล่นอย่างอื่นเข้าไปอ่ะ คนก็ดูไม่ออกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของผมนะ ที่ยังคิดว่า iPhone สิบเอ็ด ก็ยังสามารถที่จะใช้แทน เออหรือว่ายังไม่ถึงเทียบชั้น iPhone สิบสาม แต่มันยังใช้ได้และดูดีอยู่นั่นเองครับสำหรับเรื่องภาพและวิดีโอครับ ส่วนคุณภาพต่อมานะครับ ผมใช้ในการ ฟังเพลงใช้ในการดูหนังนะครับ เสียงนะครับก็ค่อนข้างดีลำโพงออกดีออกเต็มมากนะครับ ออกดังกังวานมาก แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของเสียงแตก ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง คือเอาเอาจริงๆคือเอ่อเราใช้ iPhone มาเนี่ยเพื่อที่จะมา entertain ให้กับตัวเราอยู่แล้วอะแล้วเรารู้สึกว่า iPhone สิบเอ็ด ที่เราซื้อมา มันมีคุณภาพเสียงที่ดี มันมีคุณภาพเบสของมันอะที่ดีอยู่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ เราเคยเลือกซื้อ iPhone เอ็กซ์ อาร์ มาปรากฏว่าพอไปดูรีวิวแล้ว iPhone สิบเอ็ด ดีกว่า พอซื้อมาใช้ปุ๊บก็ถูกจริตจริงๆครับ iPhone สิบเอ็ด นะครับ ให้คุณภาพเสียงได้ดีกว่าจริงๆ เพราะผมต้องใช้ในการตรวจงานคลิปวิดีโอต่างๆ นานานะครับ คุณภาพเสียง คุณภาพสี คุณภาพของอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงมากๆนะครับผม ผมอันนี้คือผมยอมนะครับในเรื่องของในเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็การ record เสียงเข้าไปหรือว่าการที่ใช้มือถืออัดเสียงเนี่ย iPhone สิบเอ็ด เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือเมื่อเราถ่ายคลิปวิดีโอใครอยู่นะครับ มันจะมีลักษณะพิเศษคือมันจะดูดเสียงอะครับ ดูดเสียงคนที่อยู่ใกล้ตัวของเราอะให้ได้ยินชัดมากที่สุดอะแบบมันไม่ได้ดูดเสียงคนรอบข้าง มันดูดเสียงเราอะซะส่วนใหญ่นะครับ อันเนี้ยที่ผมรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะ ก็คือคุณภาพเสียงลำโพง ดูหนังฟังเพลงคือดีมาก คือครบจบมากๆเลยครับ iPhone สิบเอ็ด สำหรับผมนะ ผมใช้ iPhone iPhone สิบเอ็ด หกสิบสี่ กิกนะครับ ที่ผมเลือก หกสิบสี่ กิกเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผ่อนถูกมากนะครับ ผ่อนเดือนละพันเดียวเองนะ แล้วก็ผ่อนยาวด้วยอะไรเงี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ทีเนี้ย หกสิบสี่ กิกจะมาบอกว่ามันพอไหมสำหรับคุณดาวน์โหลดคลิปหรือดาวน์โหลดภาพมีการส่ง Google Drive กันอยู่ตลอดเวลาสำหรับผมนะ มันไม่พอนะครับ มันต้องซื้อเพิ่ม ผมซื้อ iCloud ของ Apple เพิ่มเป็น สองร้อย กิกนะครับ แล้วก็จ่ายเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าถามว่าโดยคนทั่วไปแล้วที่ต้องการจะใช้ใน หกสิบสี่ กิก ผมคิดว่าเพียงพอนะครับ แล้วยิ่งคุณถ่ายคลิปปกติถ่ายภาพปกติของคุณโดยที่ไม่ได้ใช้ไฟล์ สี่ เค หรือว่าใช้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมขนาดนั้นน่ะ ผมว่าแค่ถ่ายปกติภาพนิ่งภาพสวย และอีกอย่างหนึ่งคือได้เลนส์วายของมันด้วยนะ พอเราใช้กล้องหน้าใช่ไหม พอเราถ่ายใกล้ๆอ่ะ มันจะมีแบบเหมือนซูมเอาให้เราด้วยนะคะ แบบปุ๊บ พอพออย่างถ้าเราเคยใช้ iPhone ใช่ไหม พอมันใกล้มันจะใกล้เกินไปเนาะ แต่พอเมื่อโทรศัพท์มันจับได้ว่า เฮ้ย ใกล้เกินไปเนี่ย มันจะเหมือนซูมเอาปุ๊บ อย่างเงี้ย กระแทกซูมเอาให้เราด้วยนะครับ เป็นอัตโนมัติเลย ผมชอบตรงจุดนี้มากๆ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ถ่ายนู่นนี่นั่นนะ หกสิบสี่ กิก ผมว่ายังพอ ยังเหลือๆอยู่ด้วยซ้ำไปครับ โอเคครับ ต่อไปมาในเรื่องของกราฟิกเล่นเกมนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเล่นเกม Clash of Clans อยู่นะครับ ก็คือมัน เอ่อ มันเป็นเกมเหมือนคล้ายๆ The Sims อะครับ สร้างบ้านแล้วก็ไปสู้รบกัน แล้วก็เหมือนแบบอัปเดตตัวละคร เป็นตัวละครที่น่ารัก แล้วผมก็เล่นมานานแล้วนะ ประมาณเกือบสิบปีแล้ว ตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้คนพัฒนาซอฟต์แวร์ก็ยังดีอยู่ แล้วพอมาเล่นกับเครื่องนี้ก็คือรู้สึกว่าลื่นไหลปกตินะครับ ผมไม่ได้เล่นเกมอะไรที่มันมีต้องใช้ กราฟิกจอเยอะหรือว่าต้องใช้แบบตัวหน่วงของอะไรเยอะ แต่ผมคิดว่าที่คนอื่นเขารีวิวไปเรื่องของเกมเนี่ยสามารถยังรองรับได้อยู่นะครับ ทั้งในเรื่องความการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยยังดีอยู่นะครับผม อ่า ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่จะเล่น เอ่อ เล่นเกมที่มันไม่ได้หนักมากมายนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าจะหนักมากก็คือลองซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้นะ ตอนนี้ราคาน่าจะลงแล้วก็อาจจะเหมาะสมกับคุณ แล้วก็ราคาก็ยังน่ารักอยู่ด้วย iPhone สิบเอ็ด เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคุณตอนนี้ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่พอจะมีเงินหรือว่าผ่อนถูกหน่อยนะ ลองไปหาผ่อนดู iPhone สิบเอ็ด อะยังเป็นสเปคที่น่าสนใจมากๆ แล้วคุณภาพ Quality ก็ยังสูงมากๆด้วยครับ จะรีวิวต่อไปคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าบอกว่าใช้งานครบ ทุกองค์ประกอบขนาดนี้สำหรับผมนะครับ ตรวจงานที่จะต้องดูงานที่จะต้องดูแก้งานกลับไปกลับมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องใช้มือถือขึ้นเขาลงห้วยอยู่ตลอดเวลา เครื่องนี้ที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ผมใช้ iPhone หก อะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆครับ วันหนึ่งเต็มเต็มวันตอนซื้อมาครั้งแรกนะ อยู่ได้ทั้งวันยันกลางคืนนะครับ ไม่ต้องชาร์จแบตเลยนะครับ วันหนึ่งจนมืดเลยอะไปชาร์จเอาอีกวันหนึ่งเลยอะเป็นวันที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันดีมากๆครับ แบตเตอรี่คือโคตรอึดโคตรทนนะนะครับ แต่ตอนนี้คุณภาพของแบตนะครับ สุขภาพของแบตที่ผมเช็คล่าสุดคือ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า นะครับ สุขภาพของแบตคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันลดลงจากร้อย แต่ผมชาร์จตอนเช้าอยู่ได้ถึงตอนเย็นกลางคืนตีหนึ่งตีสองอะครับ มันเพิ่งเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมเล่นเป็นประจำ เพราะว่าติดโซเชียลมากครับ ช่วงนี้ยังถ่ายคลิปตัดต่อคลิปอยากลง TikTok อยู่ตลอดเวลาเลย จะบอกว่าแบตมันอึดมาก ผมใช้แอปพลิเคชันที่ตัดต่อคลิปวิดีโอก็คือ InShot ด้วยนะครับ โหลดคลิปเข้ามาเนี่ย คือคลิปไม่มีเด้งออกเลย คือแอป InShot เนี่ยดีมาก แล้วเครื่องเนี่ยตัดต่อไม่มีร้อนนะครับ ไม่มีเด้งออก คือดีมากๆสำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผม wrap up ทั้งหมดให้ทุกคนได้ได้รู้สึกนะครับ ก็คือความรู้สึกของผมนะครับ ที่รัก iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้มากนะ กว่าจะผ่อนมาได้กว่าจะหมดนะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้จะต้องขาย iPhone เครื่องนี้ เลยอยากมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ที่จะตัดสินใจซื้อหรืออยากมี iPhone สักเครื่องนึง เครื่องดีๆสักเครื่องนึง อยู่กับเรานานๆ คือแบบไม่ว่ามึงจะอัปเดตไปถึงตรงไหนก็ยังอยู่ได้ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือ iPhone สิบเอ็ด นะครับ iPhone สิบเอ็ด เฉยๆนะครับ หกสิบสี่ กิก สีม่วงตัวนี้นะครับ ใช้ดีและใช้ทนมากๆนะครับ ยังรีวิวอยู่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ คือเครื่องผมซื้อมาเนี่ย แล้วก็กำลังขายประกาศขายไปแล้วมีคนสนใจแล้วกำลังจะเอาเครื่องไปส่งก็เลย restore เครื่องไว้นะครับ ผมแนะนำไว้ในอ้อมใจนะ อันนี้ติดฟิล์มเองนะครับ มันก็จะมีป่องๆพองๆนิดนึง เป็นฟิล์มแบบกันลายนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เพิ่งติดกระจกฟิล์มตรงนี้ไปด้วยนะ กันกันกล้องนะ คือมันใช้ดีมากจริงๆนะครับ พอใส่เคสเข้าไปอ่ะ ก็เครื่องก็จะดูหนาขึ้นดู ดูมีน้ำหนักดูโอเคมากๆเลยนะ เนี่ยรอเจ้าของเขามา select ภาษานะคะว่าจะใช้ภาษาอะไรต่อไปนะครับครับ ผมแนะนำจากใจจริงๆนะ เพราะว่าผมใช้เอง สอง ปีเนี่ยถ้าเกิดจะให้กลับไปซื้อก็ยังคิดว่าจะซื้อ iPhone สิบเอ็ด กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้ามีตังค์นะ ก็คือวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของผมที่จะมารีวิวนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ